สวัสดีจ้า วันนี้จะพามากินหม่าล่าหม้อไฟอลังการงานสร้าง สู่ต้าเสียเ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 ยอลังการมากนึกว่าพระราชวังเมืองจีน บรรยากาศคือแบบมันได้ มันโดนเหมือนหลุดมาในซีรีส์เลยจ้า และวันนี้ฉันได้จองห้อง VIP นะจ๊ะเพื่อเลี้ยงวันเกิดฉันเองแก คือคนในบ้านมีมา10กว่าคนว้ายมีป้าย Happy Birthday ด้วย อุ้ยน่ารักสุดๆไปเลย แจ้งเขาว่ามีวันเกิดไง แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือ มีชุดจีน ว่าแล้วก็รับบทนางในวังท่านหนึ่งสวัสดีจ้า มาดูของกินกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ดูลายเนื้อสิทุกคน มันวาวซ่าจริงๆ ตับก็น่ากิน ของโปรดฉันคืออันนี้ไส้เป็ด จริงๆมันมีเซตให้เลือกหลายเซตมาก เหมือนฉันจะสั่งไปเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่มันน่ากินจริงๆ มันน่าอีทสุดๆไปเลยอะน้ำซุปก็ต้องเลือกหม่าล่ากับกระดูกหมูนะ อร่อย ดูว่าน่ากินขนาดไหนอะทุกคน อลังการสุดๆ น่าอีทแผงน้ำจิ้มเขายาวเป็นกิโลแกอยากปรุงอะไรก็ปรุงเลย แต่ถ้าใครอยากรู้สูตรฉัน คอมเมนต์มา เดี๋ยวลงคลิปให้ นี่จ้ามาลองชิมเนื้อกันว่าเป็นยังไง อือหือ อร่อย น้ำจิ้มก็อร่อย มันเลิศจริงๆแก เนื้อมีให้เลือกหลายแบบนะจ๊ะ พวกของทอดนี่ก็เลิศ จิ้มกับผงหม่าล่าคือแบบมันได้ มันใช่ มันโดน คือหม่าล่า lover อย่างดิฉันก็คือ ตุยไปเลยแก คือมันอร่อยจริงๆผงหม่าล่านี่คือไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ ดูสีเหมือนจะเผ็ดแต่มันไม่ได้เผ็ดมากนะ แต่กินไปเรื่อยก็ชาอยู่ ชาปากไปเลย แต่อร่อยสุดๆนึกออกไหมมันเป็นเผ็ดที่ใช่ เผ็ดที่โดน เผ็ดที่ต้องกินน่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่กินเนื้อนะไม่เป็นไร มันมีหมูนะแก แต่ไส้เป็ดเนี่ยคือเด็ดจริงๆ ขอให้ลอง คือใครไม่เคยลองต้องได้ลอง ไส้เป็ดที่นี่สะอาดค่ะ อร่อยกรึบกรับหนุบหนับ เคี้ยวมันดีจริงๆอะระหว่างที่แกดูฉันกินไปเรื่อยๆอะแกดูปากฉันนะ ปากฉันเริ่มชาแก มันเริ่มแบบมันเริ่มเบิร์นอะนึกออกปะเหมือนคนฉีดปากมาแต่ไม่ได้ฉีดอะมันแบบมันแดงไปหมดแล้วแต่คือมันหยุดกินไม่ได้อะรสชาติมันแบบมันต้องกินต่อเนื่องเรื่อยๆแกอย่าหยุดกินนะเว้ยถ้าแกหยุดกินแกจะเผ็ดอะไส้เป็ดนี่คือ number one นะแก มันแบบมันหนึบหนับกรุบกรับจริงๆอย่าลืมกินนะแก จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรฉันนี่คือมันว้าวซ่าไปเลยอะอร่อยมาก สรุปคือถ้าใครชอบกินหม่าล่าอยู่แล้ว อยากมากินในบรรยากาศจีนๆได้ใส่ชุดจีนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้เลยแก ที่นี่คือสู่ต้าเสียสาขา CDC ลองมากินกันดู